เป็นฟรีคิกของอิสลามวิทยาลัย ล้อมัดหรือเปล่าอยู่ที่บอล โอ้ลูกนี้ไกลอยู่นะ แล้วยกมาในกรอบเขตโทษ แล้วโอ้ล้นแล้ว เรียบร้อย โอ้1-1โอ้ลูกนี้เรามัดยกเข้าไปในกรอบนะสวยเลยทีเดียว แล้วไม่รู้ใครซ้ำ โอ้เจ้ามูฟนะ มูฟวี่นะ มูฟวี่จบสกอร์ให้เสมอ1-1ลูกนี้ กลับมาเสมอกัน1-1ตอนนี้